อะเชะ อี ยิ้มหวานนิ้วอันนี้ ไผชมพูชมพูนี่น้อยนี่บ่ ว้าย อุ๊ย ไผขี้ไห้นะบ่ หือ เป็นหยังสองสามมื้อนี้เจ้าคือไห้แท้ เมื่อยเด้คนขี้ไห้นี่ ผู้เอาก็ขี้คร้านคือกัน เออ ขี้คร้าน ขี้คร้านเอา ไห้เป็นหลาย ไผสิมันอุ้มเจ้า บ่ เออ ขี้คร้านอุ้มคือกัน ข้อยก็ได้ นอนเมาะแมะๆ อยู่เด้อ เฮ็ดพับตายับๆ ยับๆ คือกบนี่เด้อ เด้อ เฮ็ดคือเต่านี่เด้อ พับเป็นบ่ เต่ามีบ่ตานะ หึ แน่ ยอตีนนี่เบิ่งบ่จ้ะ เอาลงเลย ไปสิไปอมตีน <laughs> โอ้ ทุจ้าดู เออ ทุจ้า สบายดีก่อน สบายดี ยกมือขึ้น ยกมือขึ้นลูก ยกมือขึ้น ยกมือติดกัน สบายดี อู้ โอ้โห สบายดีเด้อป้าลุงเด้อ มาพบกับเจนนี่ชุดชมพูอีกแล้ว ชมพู โอ้ เฮ้ย เดี๋ยวนี่ ชมพูองตรงอยู่ เนาะ เนาะ เออ อ่ะ ให้ได้นมมือ นมมือสบายดีดู นมมือสบายดีกัน นมมือ สบายดี ลุกบ่ โอ้ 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 หัวเจ้าสิหลุดนะฮะ หัวเจ้าสิหลุดหมอนนะเด้ ไหนเชมพู
เจนนี่หัวน้อยๆ อีกแล้ว
อยากลุกบ่ โอ้ <laughs> ตดเลยแบบ แม่เห็นไหม บ่ ตดจะไปลุงหม้อนี่ อุ้ย บ่ไหว บ่ไหวแบบนี้
เจนเอ้ย ใช่หรอ น่า
นอนจังซี่แหละลูกเอ้ย อย่าไห้เป็นได้ เออ อย่าไห้เป็นได้เด้อ เมื่อย ขี้คร้านอุ้ม เข้าใจไหม เข้าใจบ่ ข้อยขี้คร้านอุ้มแล้วข้อยเมื่อย ข้อยเมื่อยชีวิตชีวาของข้อยก็พอแล้ว แต่อย่าให้ข้อยเมื่อยนำเจ้าหลายเด้อ
เอา ทุจ้าเด้อ จ้าเด้อ ให้ได้จ้านะ
ทุจ้าเด้อ ทุจ้า
จ้าเด้อ จ้าเด้อ
จ้าเด้อ สบายดี
จ้า สบายดีป้าลุง
ย่อหัวใช่ไหมเนี่ย เอาหมอนตัวนี้หน่อย เอาหมอนน้ำมือเจ้าใช้กระตุ้นหมอแดง บ่ มันอันเทินอยู่ในสิตกเลยได้นี่ได้
มองกะเล่นนี่ก็ได้ มองกะเล่นมองออกมา ฮึบ ฮึบ
โอเค
อ้าว
โอ้ย ยังนี่ เออ โอ้ โอ้
คนลิ้นเป็น แม่นบ่
6 เดือน 6 โล
เดือนละโล บ่แม่นเดือนละโลอีก แต่อยู่ในท้องออกมาก็ 2 โลแล้วเด้
ว่าจินี่
ก็แค่ก็เบิ่ง อ่ะ จะลุกเฮ้ย คนจะลุกเอ้ย ไปบ่ได้ก็อยากไป อุ้ย <laughs> โอ้ย ไปบ่ได้ก็อยากไปเป็นแท้
ໄປບໍ່ ໄປຮັບເອື້ອຍບິວຈາກໂຮງຮຽນບໍ່ລູກບໍ່?
ໄປຮັບເອື້ອຍບິວ ໄປຮັບເອື້ອຍບິວຈາກໂຮງຮຽນເດີ ຄົນບໍ່ຫຼັບບໍ່ນອນນີ້ເດີ ໄປນຳປະຕູເດີລູກເດີ. ຮະ ມາ
ມືນ້ອຍໆເພິ່ນ ໄປຮັບ ໄປຮັບເອື້ອຍບິວໄປລູກໄປ ຈັ່ງໃດຮັບເອື້ອຍບິວເດີນີ້ເດີ.
ອຸ້ຍ ຂານິ້ວມືກັນ
ກີ້ໄດ້ຄືວ່າຍາວຄືລວດເດ້. ອັນນີ້ສັ່ນຕະປຸດຢູ່ບາດນີ້
ມັນຄືປ້ອມແທ້ບາດນີ້ ຮະ ເບິ່ງຫາ ມັນຫົດເຂົ້າໝ່ອງໃດລູກ ມັນຫົດເຂົ້າໝ່ອງໃດເບິ່ງຫາ.
ດຶງອອກມາ ດຶງອອກມາ
ມັນຫົດເຂົ້າມາໝ່ອງນີ້ບໍ່?
ຂາຕໍ່ໆນີ້ ອໍ ດີ
ມັນຫົດເຂົ້າມາໝ່ອງນີ້ບໍ່? ຂາກະໂຕະໜ້ອຍໜຶ່ງບໍ່? ຊ່ຳຂາກົບບໍ່? ຊ່ຳຂາກົບອອກບໍ່? ບໍ່ ເບິ່ງ ເບິ່ງໜ້າເດ້ ຊ່ຳມັນຫົດເຂົ້າໝ່ອງນີ້ນີ້ເບິ່ງ
ຍຸມຄໍພຸ້ນ.
ຕາຍ ມັນລົງມາໜຽງທີ່ເບິດ <laughs> ບໍ່ ດັງເດ້ຊະ ດັງເດ້ຊະ
ດັງກະຫາຍ
ມັນມາໝ່ອງນີ້ອັນນີ້.
ເອົາບໍ່ມາຕົວນີ້
ຫຶນເດ້ເນາະ. ກໍ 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 ເອົ້າ
ອຸ້ມມາ ອຸ້ມມາ.
ເຈນີ້ ເຈນີ້
ມີແຕ່ຢາກໄປກັບຢາກໄປ ໃຜຊິມາອຸ້ມເຈົ້າກໍກະເດຍແທ້ເຮີ້ຍ ຄົນນ້ອຍນີ້.
ແຂ້ງກໍຊັ້ນໆ ເຮົາກໍສັ່ນໜ້າກະປ້ອມໆ ອັນນີ້ນະຊິໂດນຫົວເຈົ້ານີ້. ອາຮີກັບ ກັບ ອາຮີກັບ
ເປັນຫວັດ.
ຈຶ່ງ
ໃສ່ຂອງຝາກຈາກໄທບໍ່ບິວ? ອັນນະ ເຈນີ້
ຂອງໄທບໍ່? ພໍຕຽງມາມື້ນີ້ບໍ່? ບໍ່
ໄປມື້ດຽວເນາະ ອັນນັ້ນກະ
ເອົ້າ
ຈັກເປັນແນວໃດ ຕຶດໆໆ. ຊຸດງາມໃຜກໍຊື້ໃຫ້ນີ້ຮະ ຊຸດງາມໃຜກໍຊື້ໃຫ້ນີ້ ງາມໃສ່ໄດ້ພໍດີໄດ້ນີ້ນະ. 6 ເດືອນໃສ່ໄດ້ພໍດີເລີຍ. ເຮີ້ຍ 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 ຄັນມືຂ້າງ ຄັນມືຂ້າງຊ້າຍເດ້ ຖືກຢາກ
ຢາກຜ່າອຶກຜ່າມືບໍ່?
ຕົບບໍ່? ຕົບບໍ່ລູກບໍ່? ຖືກຕົບບໍ່? ຈະຕົບໃຜເດ້ນີ້ເດ້.
ຄັນ
ຄັນຍາບໄປແທ້ຜາມືນີ້ ເປັນຫຍັງ? ຄັນນີ້ໄດ້ເງິນບໍ່ ຫຼືວ່າເງິນຊິອອກບໍ່ ຫຼືວ່າຈະຕົບຄົນບໍ່ນີ້? ເຮີ ບອກດູ ຄັນຜາມືຍາບແທ້ນີ້ ເຮີ ຕົບຈະນີ້ນີ້ບໍ່? ມາຈະນີ້
ຕີກົ້ນໜ້ອຍມັນໂລດ
ປົວລະບໍ່? ຫືມ
นั่น นั่น เพิ่นอยากลุกนะ มาลุก มาซะมา ลุกให้มันแล้ว อะจุ้ย ดีใจ ลุกให้มันแล้ว มันทั่วซะ สิอุ้มไป อุ้ย อยู่นี่ ไปหาไปบิวปะ หาไปบิวปะลูกปะ
ไปบ่ ไปบ่
ไปบิวน้องเนาะ
ไปเลยเปลืองเงิน
ก็ต้องบ่แหว่สิคะ จะแหว่ทำไมคะ
ไปยามใดเปลืองเงินยามนั้น
เนาะ โอ้ย อ่ะ นอนอยู่คือเก่าจ้ะ <laughs> ลุกขึ้นมาบัดไห้อันนี้
เอาเงินทำหลานทำไม ฮะ เอาเงินตีหลานทำไม เออ หลานนอนอยู่จะตีหลานทำไม เออ นอน โอ้ แต่ก่อนน่ะเพิ่นนอนคือว่าหึงแน่ ซักเสื้อผ้าก็ได้ อันนี้เก็บเสื้อผ้าก็มาเก็บ
เบิ่ง เบิ่ง หึนได้ค่ะ ต่อนี่คือต่อมีบ่อนตีบ่นี่ มีบ่อนตี
เก็บยังบ่แล้วซ้ำ ตื่นแล้ว
บ่ มีบ่อนตีบ่นี่ หัวโดนๆ เบิ่งหลังป้าลุง เบิ่งข้างหลัง คือว่าใหญ่นะ หัวงอนเพิ่นนี่ เบิ่งแน่ เบิ่ง เบิ่งงอนนี่ พอหันหน้ามาเป็นแพ็กๆ นี่
เฮ็ดพอกบอกอยู่ติ
มันเฮ็ดกอกๆ แก๊กแวกอยู่เลย
เฮ็ดพอกบอกพอกแบกอยู่บ่ ฮะ
เฮ็ดจังไห้เด้ จังไห้เด้ นะ นะ นั่นท่าทีเพิ่นอยากไป
ตีวบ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 ติ เฮ้ย เฮ้ย ไปนี่ ยิ้มดู เอ๋ เออ สบายดีบ่ บ่
จ้าป้าลุง จ้าป้าลุง นาน นานว่าอยู่ เดี๋ยวก็ให้
เพิ่นฮู้จักไป ฮู้จักคนเนี่ย โอ้ บ่ไหว บ่ไหวบัดนี้
คือมีน้ำมีนวลในบัดนี้
ทีนี้ กินนมก็ มื้อใดเพิ่นบ่นอนนี่นั่น แบบนอนยากนะ คันเดียวส่ง คันเดียวส่ง คันเดียวส่ง
เอาบ่ได้เลย เอาบ่ได้
หากินนมเก่งนะ หาเงินเก่งๆ เด้อบัดนี้เด้อ
มือน้อยๆ คือว่านั่นสิได้กิน ปึ๊ดบัดเดียวตั้งข่อยพ่องเลย <laughs> หล่นโป๊ะขึ้น
มันแฮง มันแบบ มันแข็งเด้ มันโป๊ะ มันแข็ง มือมันแข็งบัดนี้
เอายังซะลูก เอายังซะ พูดเอาบ่งกระเด็นไป บ่งกระเด็นไป เอาบ่ บ่งกระเด็นนะ
เอาบ่ล่ะ
เบิ่ง เบิ่ง เอา อยู่เทิง อยู่เทิง อยู่
เอา
เทิงอยู่สิกลัวลูกเอ้ย
เอาขึ้นนั่งไป นั่งคาบไป นั่งคาบด้วยฮะ นั่งคาบบ่งดู
บ่งยืนตรง บ่งยืนตรง ยืนตรง
นั่งเลย เฮ้ย
เอ้า เฮ้ย บ่คาบยัง เอ้า
เออ เอาขาลงเลย เออ เฮ้ย เฮ้ย มากับกับ มากับกับ เฮ้ย
กับกับ เฮ้ย กับกับ เฮ้ย กับกับ โย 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 โย
แม่อ้วนเมือตากผ้ายังมาอยู่ ตากผ้าบ่ เพิ่นว่าเมือหยังว่าเมือเปิดฮ้านบ่
เปิดฮ้าน เพราะว่ามื้อนี้มีงานดอง เพิ่นสิงานมื้อแลงเด้ มีงานดองนี่ก็กับห่อข้าวต้มมื้อนี้ มื้ออื่นแม่นบุญ แต่ย่านลูกค้ามาสระผมเพิ่นว่า เพราะ
บอกว่าลูกค้ามาให้ป้าจอยโทรนำ ຮິ ຮິ ກັບ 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 ຮິ ກັບ ກັບ
ຮິ ກັບ ກັບ ເຮີ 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 ຮິ ກັບ ກັບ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  ໂຍ ໂຍ.
ແມ່ນແຂ້ວໄດ໋ນີ້ເນາະ. ເປັນລູກໃຜນີ້ບໍ່? ໃຊ່ພໍ່ເຈົ້ານະບໍ່?
ໂອ້ ໂອ້ ຮິກັບກັບ ຮິກັບກັບ
ມີຢູ່ບໍ່ພໍ່ເຈົ້ານະບໍ່? ຮະ? ເກີດນຳກໍໄມ້ໂພວານ ຄືເພິ່ນເວົ້າຄາວຕະກີ້ບໍ່? ຖາມເກີດມາໃສ
ເກີດນຳຮົ່ມໄມ້ໂພຕິ?
ເກີດນຳກໍໄມ້ໂພວານບໍ່? ອໍ ໄມ້ໂພວານແຕກແລ້ວປລຸດອອກມາຊີ້ບໍ່ ເພິ່ນເວົ້າແມ່ນບໍ່?
ເກີດນຳຮົ່ມໂພຮົ່ມໄຮບໍ່?
ອັນນີ້ລູກພະຍານາກວ່າຈັ່ງ
ອອກມາກະດູກກະອີກຕິ.
ເອີ ເອົາລະ ເອີ ລູກພະຍານາກໄດ້ນີ້ໄດ້ ເປັນເກັດເປັນກ້າງໄດ້ ເກັດເງິນເກັບຄຳ ໃຊ່ດອກເກັດເງິນນ້ອງບິວ ອັນກິນນີ້
ເກັດເງິນເກັບຄຳໄດ້ນີ້ ນີ້ເລີ່ມຫາຍໄດ້ ເກັດເງິນເກັບຄຳນີ້. ຕະກີ້ນີ້ເປັນພັກເປັນພັກນີ້ ຄືມັນຊິຂາດອອກຈາກກັນນີ້.
6 ໂລເດ້ ລາວກໍຫຼາຍນະຈີນີ້. ຂຶ້ນກີ້ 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 ຂຶ້ນກີ້
ກັບ ຮີກັບ ກັບ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ.
ໂອ້ ຕຸ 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 ຢ່າເດ້.
ຄັບ ໂອ້ ຄັບ ຄັບ
ໂອ້ ຢ່າເດ້. ໂອ້ ໂອ້ ໂອ້
ຮີກັບກັບ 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 ອາໂຍ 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 ອາໂຍ.
ແຕກປັງສະຕື່ນເດ້ເນາະ ເນາະ. ເອົາແຕກປັງນີ້ເຈົ້າສະຕື່ນຢູ່ດອກ.
ມາ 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 ເຮີ້ຍ ເຮີ້ຍ ເປັນຈັ່ງໃດນີ້ ຮີກັບກັບ.
ຫຸ່ນເນາະ. ມາ ມາກໍນີ້ ຮີຮີ ຕົວນີ້ມັນຮີຮີຮີ ເດຽວນີ້ເນາະ. ໄມ່ໄດ້ເນາະ.
ເບິ່ງ ເບິ່ງ
ນອນກ່ອນ ແບັດຊິເບິດ.
ຮີກັບກັບ
3 ໂມງແລ້ວຈ້ະບໍ່?
ຮີກັບກັບ.
ເອົາເນາະ ກໍບ່າຍ 2 ປາຍ.
ໂອ້ຍ ກິນຄົນເດ້ເນາະ.
ຢ່າເລີຍ ຢ່າເລີຍ ກຳລັງຊີວິດໄດ້ຫັ້ນເລີຍ. ຢ່າໂລດ ຂ້ອຍຕີເດ້ມື້ນີ້. ໂອ້ຍ
ຄົນນ້ອຍໆ ຊັ້ນຄືໄຫ້ເປັນ ແຕ່ມັນໄຫ້ໝ່ອງໃດມີນ້ຳຕາໝ່ອງໃດນີ້ບໍ່ ເບິ່ງຫາ ເບິ່ງ ເບິ່ງຫາ ເບິ່ງມັນມີໝ່ອງໃດມີນ້ຳຕາເບິ່ງ.
ມັນຈັບບໍ່ໄດ້ເດ້ ມັນບິງເດ້. ເອົາຕົວຍ້ອຍໆນະໃຫ້ເພິ່ນຈັບ. ເນາະ ຈີນີ້ເນາະ ຈີນເນາະ.
ເບິ່ງ ດີໄວ້ກໍບໍ່ເຫັນນະຫັ້ນນະ ດີໄວ້ກໍບໍ່ເຫັນນະຫັ້ນນະ. ໂອ້ຍ
ຈະ
ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ຈະ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ຈະ
ກະຕຸ້ນຫວັງໝົດເລີຍນີ້.
ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ຈະ
ແລ້ວກະຕຸ້ນນ້ອຍນີ້ບໍ່?
ນັ້ນໆໆ ຢາກໄປ ນັ້ນໆໆໆ.
ຫຶ່ນເດ້ເນາະ. ໄປນຳຕູ້ເຕ້ຍບໍ່?
ໄປ ຂີ່ອູໄປ ຂີ່ອູບໍ່? ຂີ່ອູ ຂີ່ບໍ່ໄດ້ກໍວິນຫົວ ເມົາລົດ ມັນຄືເມົາລົດນີ້.
ນັ້ນໆໆໆ
ເຈນເອີຍ ເຈນເອີຍ ເຈນເອີຍ
ມັນຫາໄດ້ອີກໄປໄດ້ຫັ້ນໆ.
ອຸ້ຍ ຈ໊ະເອ ຜົມລາວກໍເລີ່ມຍາວ ເລີ່ມດຳໆມາເດ້.
ຄົນຫົວລ້ານແງ່ ລ້ານເງິນລ້ານຄຳ ອັນນີ້ລ້ານເງິນ ອັນນີ້ລ້ານຄຳ ອັນນີ້ບໍ່ ອັນນີ້ລ້ານລ່ຳລ້ານລວຍ <laughs> ເນາະ ລ້ານໂຊກລ້ານລາບບໍ່ນີ້ ມີໂຊກມີໄຊບໍ່ນີ້.
ວ່າຈະນີ້
ຄົນຫົວລ້ານນີ້ມັກຊິມີບໍ່ ມັກຊິຮັ່ງຊິມີບໍ່ ພຸ້ນເນາະ.
ສາທຸ.
ບໍ່ ຄົນຫົວລ້ອນໆນີ້ມັກຊິມັ່ງຊິມີບໍ່ ບໍ່ ຄົນມີບຸນວາສະໜາເດ້ ຄົນຫົວລ້ານນີ້ <laughs> ບໍ່ ຄົນມີບຸນບໍ່ລູກບໍ່. ອັນນັ້ນຄືຫາລ້ານຢູ່ບໍ່ ຄືບໍ່ມີນຳເຂົາຊັ້ນ.
ໂອ້ຍ
ໂອ້ຍ ຕຸແທ້ນີ້
ມິນແລະເອຍເສຍເດີຍ ມິນແລະເອຍເສຍເດີຍ.
ບໍ່ ນະ ນະ ເອົາ ຄຽດຫຍັງ ຄຽດຫຍັງ ຈ້າບໍ່?
ເຈນນີ້ເອີຍ ວ້າຍ ດຶງ ດຶງ ດຶງ.
ຂຶ້ນເດ້ ເຂົ້າໂຮງຮຽນນຳເອື້ອຍບິວບໍ່? ໄປບໍ່ ໄປເຂົ້າໂຮງຮຽນນຳເອື້ອຍບິວບໍ່?
ຄົນບ້ານເຮົາກໍໄປຫຼາຍຄົນ
ນ້ອຍຊ່ຳນີ້ກໍຝາກໄດ້ກັນບໍ່ເນາະ? ບໍ່ໄດ້ດອກເນາະ.
ໄດ້ຝາກລ້ຽງ
ເພາະເພິ່ນຝາກລ້ຽງຫັ້ນແຫຼະ ເຂົາຮັບບໍ່ຊ່ຳນີ້ກໍ ເພາະເພິ່ນວ່າຜູ້ຍາກຫັ້ນນະ. ສົມມຸດວ່າຜູ້ຍາກ
ແຕ່ວ່າບໍ່ໄດ້ຝາກຂອງໂຮງຮຽນເດ້ ເນາະ ເນາະ. ໄປຝາກບໍ່ນີ້ກໍໄປບໍ່?
ເອົາໄປຝາກໂລດອັນນີ້
ບໍ່ ມີບໍ່ຊິໄປຖ່າຍຄລິບນຳພໍ່ຕຽງພຸ້ນ. ຕິດລົດໄປໂລດ ຕອນແນ່ນ ຕອນແນ່ນມັນມືດເວັນນີ້
ໄປໂລດເນາະ ເຈນນີ້ເນາະ ໄປໂລດ.
ເອົາເຈນນີ້ໄປຝາກໄວ້.
ບໍ່ເຫັນລູກໄດ້ຢ່າໄຫ້ເດີຊິດອກ ບໍ່ເຫັນລູກໄດ້ຢ່າໄຫ້ເດີຊິດອກເນາະ. ແບກມານອນນຳໂລດນີ້ເນາະ ເຈນນີ້ເນາະ.
ເມືອໂລດ ນົມກໍມີໃຫ້ກິນນະ ເມືອໂລດເນາະ ຜູກໃສ່ແພ ກອດແອວເມືອເລີຍເນາະ ຄືລີງນີ້ ຕັ້ງແໜງ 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 ເມືອເດີ ເດີ ເມືອຫາເງິນເດີ ມາຢູ່ເຮືອນໃນເຮົາເດີ. ເປີດແອນອນເດີ ຕາຍແລ້ວບໍ່ຈັກແອກໍໄດ້ ເມືອວັນນັ້ນບໍ່ໄດ້ເປີດໄຟດອກໄຟໄດ້ຕາຍໃນຫ້ອງ.
ຄ່ອຍຕາຍແລ້ວ.
ອັນນັ້ນຈັ່ງບໍ່ເມືອ ບໍ່ພາຈີນີ້ເມືອມື້ບຸນນະ.
ອ່ະ ເທິງ ເທິງ ລູກເທິງ
ເນາະ. ອຸ້ຍ ນີ້ ດີ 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 ດຽວຈົກປາກໂລດ.
ນະ ນະ ໃຫ້ແທ້ນີ້.
ມີຢູ່ FC ບາງຄົນວ່າສົງສານເດັກນ້ອຍຫຍັງກໍຂ້ອຍລືມແຫຼະ ເພາະວ່າເດັກນ້ອຍມັນດໍດີ້ນອອກມາຫັ້ນນະ ເຫັນມັນດໍດີ້ນຕະຫຼອດຫັ້ນນະ. ແຕ່ວ່າເດັກນ້ອຍບາງຄົນກໍບໍ່ຄືກັນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ບາງຄົນກໍນ້ຳລາຍເຫີຍ ບາງຄົນກໍຈົກປາກ ບາງຄົນກໍແລບລີ້ນ.
ບາງຄົນກໍອົມໂປ້ມື.
ເຮົາກໍເຮັດຫຍັງບໍ່ໄດ້ເນາະ ຜູ້ເປັນພໍ່ເປັນແມ່ກໍເຮັດຫຍັງບໍ່ໄດ້ດີເດ້ພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າມັນເປັນທຳມະຊາດຂອງເພິ່ນນີ້. ຖ້າເຮົາອອກມາກໍໄຫ້ນະ ນີ້ ບໍ່ເຮັດລູກ ບໍ່ເຮັດນະ ນັ້ນ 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 ດີ້ນກໍໄດ້.
ເພິ່ນດີ້ນ ເພິ່ນເປັນຕຸ່ມເລີຍນີ້. ບາງຄົນຊິນ້ຳລາຍຍ້ອຍ.
ຄືຢູ່ນີ້ເນາະ ຍ້ອຍ ດຽວນີ້ແຫຼະ ຄຸມື້ນີ້ລະໄຄແນ່ ເພາະວ່າໃຫຍ່ເດ້.
ແຕ່ເກີດ.
ອັນນີ້ພັດລໍດີ້ນ ອັນນີ້ນະ ເບິດລໍດີ້ນແນ່ ອົມປາກບັດນີ້ ອັນ
ອົມມື
ອົມມື.
ມັນກໍຊິປ່ຽນໄປເລື້ອຍໆ ແຕ່ລະເດືອນນັ້ນ ແຕ່ຕອນແລກເຫັນບໍ່? ເປັນຫຍັງ
ບິວເດ້ອັນນີ້ບໍ່
ເນາະ. ຖ່າຍຮູບເດີ ຖ່າຍຮູບເດີ ອັນໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ເວີ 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 ຈະໄດ້ເບິ່ງມາດີ ເບິ່ງມາດີ. ຫຍອກລູກ ຊັ້ນໄປຊິກິນລູກ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂອ້
ສຽງດັງຂຶ້ນທັນທັນວ່າ
ຕຶມ
ປັງ ນີ້ ຕີຫົວຕີກັນນະ.
ເອົ້າ ຕີຫົວຄົນນ້ອຍໆນີ້ກັນເນາະ.
ເລັວໆໆໆ ປຸ້ງ ປຶ້ງເອີຍ ປຶ້ງນີ້ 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 ຕີ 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 ເ
ທິງ ເທິງ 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 ເທິງ.
ນີ້ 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 ໂອ້ຍ ມີຫຍັງອັນນີ້?
ເທິງ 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 ຖ່າຍຮູບ ເທິງ ຖ່າຍຮູບ. ໂອ້ຍ ຫົວໄງລົງມາບໍ່ແຮງເນາະ.
ບໍ່ໄດ້ນອນເວັນເລີຍເຈນີ້ເອີຍ. ໂອ້ ໂອ້ ແມ່ເຈົ້າຈອດ ຂຶ້ນໄປຫຍັງນະເຫີ ເຈນີ້ເອີຍ. ເອີ ຈູງແຕະນີ້ ອໍ ເຮີ້ຍ ເຈນີ້ ໂອ້ໂຫ ເຈ ອາຈາຍ ໄປນີ້
ສູງແນ່ໂລນີ້.
ຈົກປາກອີກເບິ່ງ.
ປຶ້ມ
ຕີຄົນນ້ອຍໆນີ້ກ່ອນ.
ເບິ່ງ ເບິ່ງ.
ບາຍບາຍ ບາຍບາຍ ປ້າລຸງໄປກ່ອນເດີ ປ້າລຸງເອີຍ. ຄລິບນີ້ກໍບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍ ມາຫຼິ້ນກັບເຈນນີ້ກ່ອນນະເນາະ ມາຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງເຈນນີ້ກ່ອນ. ເຈນນີ້ເລີ່ມໃຫຍ່ແລ້ວໃດ໋ ຮອດ 6 ເດືອນແລ້ວ ໄດ້ ໄດ້.
ວັນທີ 19 ຂ້ອຍກໍຮອດ 6 ເດືອນແລ້ວໃດ໋ ນີ້ໃດ໋.
6 ເດືອນເຕັມເນາະ.
ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ຍາກເດ້ ຂ້ອຍຫັ້ນໃດ ຂ້ອຍນະໂຕແຕ່ງໄດ້ຊື່ໄດ໋ນີ້ໃດ໋ ຄົນຫຸ່ນດີໄດ໋ນີ້ນາ.
ດຽວເພິ່ນກິນນົມກິນເຂົ້າກໍໄປໄດ້ ຕອນນັ້ນເຫັນບໍ່ ເອີ ບິວ ຕອນເປັນປ້ອມເຕ້ຍໆແບບນີ້ເລີຍ.
ເບິ່ງແດ່ ເບິ່ງງອນນີ້ນະ ເຮັດກະລຸຍຢູ່ນີ້. ເບິ່ງຂ້າງໜ້າເຮັດແຕ່ງຢູ່
ແຕ່ງຢູ່. ເອີຍ ເອະ ເອະ
ໂອ້ ຊົກໜ້າກັນນີ້ ຊ່າງໄປແທ້ນີ້.
ອົມໂປ້ມື ໄປເລີຍ ບາຍບາຍ ບາຍບາຍ ສະບາຍດີປ້າລຸງຫຼາຍ ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີປ້າລຸງເດີ.
ໄປກ່ອນເດີ
ບາຍບາຍ ບາຍບາຍ. ຝາກກົດໄລກົດແຊແດ່ເດີ ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ເຈນນີ້ນ້ອຍແດ່ເດີ. ບາຍບາຍ.